ที่ผู้ชุมนุมเผชิญหน้ากับตำรวจนะครับที่อาคารกีฬาเวสสองศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงวันนี้ส่งผลทำให้มีตำรวจนะครับถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งนายและมีตำรวจบาดเจ็บอีก ยี่สิบเจ็ด นายความสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะครับว่าตำรวจไม่ได้มีอาวุธรุนแรงที่จะตอบโต้หรือว่าป้องกันตัวอย่างที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมกล่าวหาเพื่อเป็นการยั่วยุผู้ชุมนุมให้ชุมนุมด้วยความรุนแรงชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณธนิตโคสะธินกร
นี่เป็นนาทีชีวิตที่อยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย ของดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์สังกัดสน.ตลาดภู หลังถูกผู้ชุมนุมยิงที่หน้าอก ขณะปฏิบัติหน้าที่ภายในอาคารกีฬาเวสสองศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง และแม้ดาบตำรวจณรงค์จะถูกนำส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยเฮลิคอปเตอร์ แต่สุดท้ายทีมแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ เพราะกระสุนเข้าจุดสำคัญที่บริเวณหน้าอกด้านขวาทำให้ดาบตำรวจณรงค์กลายเป็นตำรวจรายแรกที่ต้องเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลการชุมนุม ภาพวิดีโอที่บันทึกภาพของผู้ชุมนุมซึ่งเป็นกลุ่มฮาร์ดคอร์ขณะทำร้ายตำรวจเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าการชุมนุมครั้งนี้ไม่ได้เป็นการชุมนุมอย่างสันติปราศจากอาวุธ อย่างที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมกล่าวอ้าง เพราะจากเหตุการณ์ที่อาคารกีฬาเวสสองในวันนี้เพียงวันเดียว มีตำรวจได้รับบาดเจ็บ จากการถูกยิงด้วยกระสุน และถูกสะเก็ดระเบิดถึง ยี่สิบหก นาย โดยมี สิบ นายอาการสาหัสต้องพักรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล การดาวกระจายสร้างความรุนแรงของผู้ชุมนุมในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดที่อาคารกีฬาเวสสองเท่านั้น แต่มวลชนอีกกลุ่ม ยังได้บุกทำลายและขโมยทรัพย์สินภายในรถตำรวจ ที่จอดไว้ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า นอกจากนี้ผู้ชุมนุม ยังชิงปืนพกของตำรวจไปอีกหนึ่งกระบอก จากเหตุการณ์ทั้งหมด ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส ย้ำว่าการชุมนุมที่ผู้ชุมนุมมีเจตนาทำร้ายตำรวจ จนถึงขั้นเสียชีวิต และมีอาวุธ ไม่ใช่การชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตย โดยตำรวจจะดำเนินคดีกับบุคคลกลุ่มนี้ รวมถึงนายสุเทพและตัวการ ซึ่งทำหน้าที่ปลุกปั่นจนทำให้เกิดความรุนแรง โดยขณะนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้ว สิบสี่ คน และเตรียมดำเนินคดีในข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน การเสียชีวิตของดาบตำรวจณรงค์เป็นความสูญเสียของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่แสดงให้เห็นว่าตำรวจ ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ที่ไม่คิดจะใช้กำลังตอบโต้ แม้จะถูกยั่วยุ หรือทำร้ายร่างกาย ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ในการชุมนุม และการสูญเสียครั้งนี้ จะเป็นที่ติดตามของสังคม ว่านายสุเทพและกลุ่มแกนนำ จะยอมรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการยุติการชุมนุม หรือเลือกที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ เดินหน้าต่อสู้แบบข้างถนนต่อไป ธนิต โคสธินกร NBT News Focus